สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER เมื่อคืนครับอาร์เซนอลก็สามารถเอาชนะเชลซีประตูรวม สี่ ประตูต่อ สอง และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยเล่นนัดแรกในบ้านเชลซีก็สามารถเอาชนะเชลซีได้ สามต่อ สอง และนัดที่สอง ก็คือเมื่อคืนครับเล่นในบ้านตัวเองก็เอาชนะเชลซีในนาทีบาปได้ หนึ่งต่อ ศูนย์ เพียงพอครับที่จะทำให้อาร์เซนอลเข้ารอบชิง ดังนั้นครับวันนี้ก็เหลือแต่เราแล้วล่ะครับว่าจะเข้าชิงกับเขาไหม แต่ก่อนจะพูดถึงความพร้อมของแมนซิตี้วันนี้ที่จะเจอกับนิวคาสเซิลว่ามีใครได้รับอาการบาดเจ็บหรือยังไงบ้าง อันดับแรกครับ ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดแมนซิตี้เนี่ยได้ปล่อยยืมตัวนักเตะสองคนนะครับ คนแรกครับเป็นทางคาวินฟิลิปนะ เป็นทางคาวินฟิลิปเนี่ยแมนซิตี้ปล่อยให้ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวไปจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ก็ไปอยู่กับเชฟฟิลด์นะครับสำหรับคาวินฟิลิป ต่อมาครับ เป็นทางโมกาซ่า โมกาซ่าเนี่ยแมนซิตี้ก็เหมือนกันกับคาวินฟิลิปเลยครับปล่อยยืมตัวให้กับเลสเตอร์แบบสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ก็คือให้ยืมจนจบฤดูกาลนี้ แต่ทางข่าวเขาก็ไม่ได้รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าแบบมีค่าตัวหรือไม่มีค่าตัวแล้วมีสัญญาพ่วงซื้อขาดไหมยังไงอันตรงนี้ไม่ได้รายงานนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นว่าใครนะครับซื้อตัวแพงมากที่สุดในตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ตลาดหน้าหนาว ซึ่งได้ปิดตัวลงไปแล้วสำหรับแพงอันดับหนึ่งนะครับเป็นทางดีลของทางเซเวนโยที่แมนซิตี้ซื้อมาจากบอร์นมัธในราคา หกสิบสี่ ล้านปอนด์ ที่สองครับเป็นสแตนลาเช่นโดยที่พาเลซซื้อจากวูฟในราคา สี่สิบแปด ล้านปอนด์ดีลที่สามครับเป็นทางเบรนแดนจอห์นสันที่พาเลซซื้อกับสเปอร์ สามสิบห้า ล้านปอนด์ถือว่าพาเลซนี่ทุ่มหนักอยู่นะครับ ต่อมาครับคอนเนอร์กาลาเกอร์สเปอร์ซื้อมาจากแอตเลติโกมาดริดในราคา สามสิบสี่ ล้านปอนด์ออสการ์บ๊อบจากแมนซิตี้ครับไปฟูลแลมในราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์และสุดท้ายเป็นมาร์คเกฮีแมนซิตี้ซื้อจากพาเลซ ยี่สิบ ล้านปอนด์โดยที่สำหรับแมนซิตี้นะตลาดนักเตะหน้าหนาวเนี่ยที่ปิดตัวลงไปแมนซิตี้รายรับรายจ่ายเป็นยังไงมาดูครับแมนซิตี้เนี่ยซื้อนักเตะทั้งหมดนะครับจะเป็นทางทางมาร์คเกฮีแล้วก็ทางเซเวนโยเนี่ยรวมกันทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ล้านอ่ะขออภัยครับเป็น เก้าสิบห้า ล้านยูโรแล้วก็ขายทางออสการ์บ๊อบและทางสเตฟานโอเตก้าเนี่ยทั้งหมด สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านยูโรรายรับ สามสิบเอ็ด รายจ่าย เก้าสิบห้า ถ้าตีกลมๆก็เราขาดทุนไป หกสิบห้า ล้านยูโรซึ่งมันก็ต้องยอมจ่ายนะครับแมนซิตี้ตอนนี้ แต่จะบอกว่าขาดทุนไปก็ไม่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเซเมนโยและทางเกฮีเนี่ยโชว์ฟอร์มออกมาได้ดี อาจจะเป็นกำไรก็ได้นะครับ ต้องรอดู และถ้าพูดถึงสองคนนี้นะครับสำหรับเซเมนโยและเกฮีเนี่ย จะพลาดการลงเล่น ใน ศึกคาราบาวครับ ตั้งแต่รอบรองรอบชิงก็คือทุกรอบเลยครับในปีนี้ไม่มีโอกาสเล่นแล้วทั้งสองคนนี้ เนื่องจากว่าเขาลงทะเบียนไม่ทัน เขาย้ายมาแมนซิตี้ไม่ทันนั่นเองนะครับ ก่อนที่ รอบรองชนะเลิศนัดแรกจะเริ่มขึ้น สำหรับบางคนที่กำลังงงๆนะครับว่าทำไมไม่ได้ลงเพราะว่า ก็จริงอยู่นะครับว่าที่ฤดูกาลนี้ เขายกเลิกกฎที่บอกว่า คนคนเดียวเนี่ยจะไม่สามารถเล่นให้กับสองทีม ในฤดูกาลเดียวกันได้ แต่ก็กฎนี้ก็ถูกยกเลิกไปในปีนี้นะครับ แต่ทำไมล่ะเกฮีแล้วก็เซเมนโยเนี่ยยังลงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีข้อแม้ครับว่า จะลงได้ก็ต่อเมื่อครับ ผู้เล่นจะต้องย้ายสโมสรให้เสร็จสิ้นก่อนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศจะเกิดขึ้น ซึ่งทางเซเมนโยและเกฮีนี่มาไม่ทันนะครับ ก็ตกรถกันไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงรอบชิงแล้ว rotation ก็ได้ หรือ มีดีอาร์ต มาก็เกฮีก็ อาจจะ ไม่ต้องลงก็ได้นะ แต่ว่าดูเหมือนตอนนี้ถ้าคิดถึงกวาดิโอนี่ ยังไงเกฮีก็ยังเป็นคนสำคัญนะครับ เกฮีไม่ได้ลงนี่จะบอกว่าไม่เป็นไรเต็มปากมันก็ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแน่นอนครับ ยิงรอบชิงชนะเลิศนี่เราจะได้เล่นกับอาร์เซนอล มันยากมากๆนะครับอาร์เซนอลตอนนี้ไม่มีใครเอาอยู่แล้ว แม้กระทั่งเรานะผมก็ยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ย จะไปชนะอาร์เซนอลท่าไหน แล้วรอบรองชนะเลิศเนี่ยเราจะไม่อาจจะไม่มีรายันเชกีนะครับ เพราะว่าแมตช์ล่าสุดเนี่ย ที่เราเล่น ที่เราเล่นกับสเปอร์นะดูเหมือนว่าเชกีเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ดังนั้นครับอาจจะพลาดการลงเล่น ใน คาราบาวครับรอบรองชนะเลิศในคืนนี้ที่เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล ซึ่งทุกคนรู้ดีครับนิวคาสเซิลนี่ประมาทไม่ได้นะ คนต่อมาครับก็คือโดกูโดกูนี่ก็ไม่สามารถลงเล่นได้แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ว่าก็ต้องรอดูครับทางเซเวเร่นีปานเนี่ย ที่ย้ายกลับเข้าทีมมาใหม่นะก็มีสิทธิ์ลงเล่นในคาราบาวครับนะครับ เดี๋ยวบางคนจะถามว่าเอ้าทำไมย้ายมาทีหลังอ่ารอบรองชนะเลิศแข่งแล้วทำไมได้ลงเล่นล่ะ ก็เพราะว่าทางอ่า เซเวเร่นีปานเนี่ยไม่เคยลงเล่นให้ทีมใดมาก่อนครับดังนั้นจึงมีสิทธิ์นะครับที่จะลงเล่นให้เราในคืนนี้แต่ไม่รู้ว่าเป๊ปจะเอาลงหรือไม่ ผมไม่อยากให้เป๊ป rotation เลยนะครับอยากให้ อยากให้เข้าชิงแล้วก็ ผมมองว่าแมตช์ แต่ละแมตช์เนี่ยทุกแมตช์ถ้านักเตะมันได้เล่นด้วยกันนี่มันคือ มันคือสิ่งที่ดีนะครับ โอเคแหละอาจอาจจะเหนื่อยอาจจะอะไรแต่มันก็แลกมากับนักเตะจะได้เข้าใจกันมากขึ้น ยิ่งเล่นด้วยกันนักเตะก็จะยิ่งคุ้นเคย นี่ก็คือข้อเสียของการ rotation นะครับถ้าเรา rotation ยิ่งเยอะ นักเตะก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกันแล้วการประสานงานต่างๆมันก็จะทำได้แย่ลง ยิ่งตอนนี้ครับคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือฮาแลนด์นะครับเจ็ดแมตช์หลังสุดเนี่ยเจ็ดนัดหลังสุดนี่ฮาแลนด์ยิงไม่ได้เลย หรือจะเอาเก้านัดหลังสุดนี่ฮาแลนด์ยิงได้แค่ประตูเดียวซึ่งเป็นจุดโทษนี่มันแย่มากเลย แมตช์นี้ครับจากใจผมอยากให้เป๊ปเนี่ย drop ฮาแลนด์ ให้ฮาแลนด์ได้ทำสมาธิเงียบๆก่อนครับสักแมตช์นึงไม่ต้องเอาลงครับตัวสำรองก็ไม่ต้องเอาลงนะต่อให้จะเป็นยังไงก็ช่าง อยากให้ฮาแลนด์เนี่ยได้ลงกับลิเวอร์พูลไปเลย ลองให้ฮาแลนด์พักดูครับพักเต็มๆสักแมตช์นึงนี่แหละ แล้วส่วนเรื่องการทำประตูซึ่งมันไม่ได้จำเป็นกับเรามากในแมตช์นี้ก็ตาม เราไม่ต้องไปยิงเยอะหรือไม่ต้องไปยิงแซงเราแค่แพ้ไม่เกินหนึ่งลูกเราเข้ารอบ ผมเชื่อว่าโอมานมามูนี่สามารถทำได้นะครับจุดจุดนี้สามารถผลิตสกอร์ให้กับแมนซิตี้ได้ นั่นแหละครับก็อยากให้พักจริงๆครับฮาแลนด์แมตช์นี้ แล้วอีกอย่างครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถเข้าชิงเข้าชิงได้ซึ่งมันมีโอกาสสูงมากนะการที่เรานำเขา สองศูนย์ แล้วนัดที่สองเรามาเล่นในบ้านตัวเองนี่โอกาสสูงมากๆมากๆเลยครับซึ่งเราเป็นต่อเยอะด้วยนะ ถ้าเราได้ชิงกับอาร์เซนอลนี่ความรู้สึกฮึกเหิมในรายการต่างๆมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับมันอารมณ์จะมาประมาณว่าก็มาสิครับอาร์เซนอลมาเจอกันเลย มันจะยิ่งยิ่งเห็นอาร์เซนอลเล่นดีเท่าไหร่ครับ มันก็จะยิ่งผลักดันให้เราสามารถดีขึ้นครับเพื่อที่จะสู้กับอาร์เซนอลได้ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่มาฝากกันในคลิปนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ